วองดีเป็นตด้เขียวแทนพน้าเที่มาบคือ้าันแล้วมันนี่คือบางไดคือแพ้ามบางไดพี่น้องนาเวทีคือเขียววะลุยม่แมีดีใจในพี่น้องมาหลายจะเสียใจแทนพี่น้องยางนึงเสียใจบองไดเต้นบไดเลยตีแ่โพด่น่ี่นี่ต้น จะเศไปอ้าหลังคับแม่รุ่น,นี่ล่ะก็อยากลงไปย้อนแน้วนี่ล่ะทำทาทำทา่าเพื่อเบิ่งหมอลากเห็นพี่น้องลหลายเบียดเอานมไปาเขถเอ็นมา <c oughs> อุ้ยสุดยอดอิรีพี่น้องเชาวัดบางปิ่งสมุทรสาครเออมาให้กำลังใจลใหลายขอบคุณการทุกำลังใจทีมออใไ้ยนาดเป็นวัดธรรมดา นี่คือ <unseren> วันธรรมดาท่านเป็นบ้านสองทีพี่น้อยไฮสิลไลก์คนนี้นะคะขอบคุณทว่านเอาใจดานาเวจี้จิมว่าไพรเดอร์ผู้ใดมักเบาเด็กน้อยขอเสียงแน่หยคันพ่องามอยู่ไม่ได้ผัวเด็กน้อยนี่อีกอย่างหนึ่งนักจะซื้อมาพ่อต้องเขี้ยวพ่อ ขอ,อคุณเล่ปเอามาลเสียงปรมือต้อนรับผู้ใหญ่บ้านวินลนค่ะเด็กจากจังหวัดกุดรนธานีผู้ที่เดินตามหาความฝันด้วยลำแข้งของตัวเองจดกลายเป็นเด็กไอดอที่องใเป็นแปเสียงรมือดังๆอนรับผู้ใหบ้านิลานลนอเสียงคนอนเสิร์ตเ บ้านปนเล็ที่แฟนตามเป็นเอฟจากเด็ไอ้ดอดูกูดอดเร็วโราลายสู่บ้าน,นเล็ดกลระมาะตอบเทศแฟนอาบิด้วยความรักเล็บารงจะมีวันนี้ไม่ลืม ี่กลอกหัวใจมีรังกวา่าแดดใจบ้านปิ่นแลนดี่แฟนตามเชียมันกี่นายฝ่าเส้นทางจนที่ต้องจากน้ำตาคลมาผู้หวังใจแล้วาร่าด้วยรักผู้พัน I can't ใจ้อจนด็กคนวันเรบร้อนหลายปีสู้กับมพืหนมาต่อเพ่นาบินเดี๋ยววาวแลเริ่มรักจิตวิญญาี่วอมั่งอยลืมจึดใจทุกรัพรอบแบบอย่างช่วยชี่ยตดต่ำเลยป่าวเต่าที่เจอเห็นหน้าเธอือกลายความพอเสียแทนตัวตายแล้วห็ใจจับเด็ก Thank you. ได้เม <ính> <o> ียคนหนึ่งแล้วได้ลูกก็คนกว่าลูกสองปาด์ตเอฟซีตัวยงตัวนี้ผู้แรกชื่อว่าอย่างผู้แรกอ่ะน้องนาดิตาผู้ที่สองเดี๋ผู้ที่สามชื่ออย่างแตได้ลูกส่วตัวบทสางอย่างตักสนห่อยเวืเอ้ามาแล้วเขาู่บอลเองไปรับสมือกักกุ่มฮังอโนะเออ ดีซีตีหาโบนนเอออยู่ในวัดเดีวกับบุกกาบอลาใสาธุเด้ออยู่ในวัดบุกกาบ่เรียกขำนี่เออเ้าขอบคุณไปเอาเงินน้อเมียหน่อยซะกันเร็วเอาเงินบ่เมียหน่อยเมียหน่อยเมียหน่อยอย่างคือคุณวิทย์แต่วิทเมียหน่อยบอเมียหน่อยคือขอบคุณครับผมเจอากอดกอดซ่นพี่วันซ่นน้องวันนี้พี่น้องเช้าวันฝังปีงไห้ก็ร่างใจนอกจากสิบเมื่อวานแล้ววันนี้พี่น้องครับ ทำบุญพ้อนะคะเกดบุญพ้อไป็นใจแม่รอบอนั่นเดีัวรอเอาใส่กางเกงนนอ่กยกจะได้หัวรอตัวเอาคันเอาโหลดด้อเจเด้อมาะหลายปานี่เยะตลอดเจ้า แจ้งต้นใช่กันเด้อขอร้องเลยีเป็นหัวข้อหนังหางไงเด้อขอบคุณครับล่าหลายร่างสุบินองภาคอีสานบ้านเฮาขอเสียงเนี่ยขออนุญาตเป็นล่าก่อนประยุกต์ฟังตอนพี่น้องชาวบ้านลางปิ่งพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวสมุทรสาครพี่น้องไก่พี่น้องไก่มาให้ก็ร่างใจในเวรีนี้นะคีัวะ eu vive mal la no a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  ยกสมัยหม่โม่เจ้าตีกันใส่ไผใส่ใจขามอลออจาจับมันได้ดึกกับอย่างนอกของเจ้าภาจับมันทีมันจะมันเดียนน่ยวใดย่างแเ่ผืนเสียหายมูเจ้าใจใา้่บ<า>่ขนมลูกไข่ก็เนี้ย ลักที ah, ่ขาดโอบ่ต้องโกหัวมันล่ะน้ออะอะโกจูดโดใครเดาอะเตียมตัวคอนบันี <c oughs> ้ฮ no ึฮึเวลาฟาดเวลายาวหรอเด้อจักหน่อยก็่มีผู้นังแล้วบัดนีเนี่ยะ